สวัสดีครับ เกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้อยู่สวนลำไย แต่ว่ามีทุเรียนในโต มื้อนี้มาตัดหญ้าใส่ปุ๋ยพืชสดครับ มันเดือนกันยาแล้ว มันสิเบิดฝนแล้ว เฮาต้องปล่อยให้หญ้ามันสูงแล้วเฮาก็ตัดหญ้า เพราะว่าดินอีสานมันดินบ่อุดมสมบูรณ์ อีสานตอนกลาง มันเป็นดินทราย แล้วก็เลยตัดหญ้าให้พี่ครับ ตัดหญ้าแล้ว นี่ครับผลประโยชน์ ขี้กระเดียนพี่น้อง นี่ครับ ขี้กระเดียนนี่ครับ มันเป็นปุ๋ยมูลขี้กระเดียน แต่ว่าบัดนี้หญ้าเฮานี่ตัดมาแล้ว เฮากลบใส่เหง้าทุเรียนครับ นี่ครับ เบิ่งทุเรียนครับ ตอนนี้ปลูกได้ 2 เดือนครับนี่ ตอนนี้ปลูกได้ 2 เดือน ยอดเดินสวยครับนี่ ปลูกได้ 2 เดือน ซื้อต้นละ 70 บาทมาปลูก เอามาเลี้ยงไว้เดือนหนึ่ง ยอดเดินงามครับ นี่ครับ วิธีใส่หญ้า หญ้าอย่าเอาไปใส่โคนนะพี่น้อง พอหันใส่โคนแล้วมันสิเกิดเชื้อโรคเชื้อรา มันเกิดการหายใจบ่ออก เราต้องห่างมาจักคืบหนึ่ง ปล่อยมีช่องว่างครับ มีช่องว่าง พอหญ้าตัวนี้ย่อยสลายไปก็เป็นอินทรีย์วัตถุอุดมสมบูรณ์ครับ ขี้เดียนก็ขึ้นมากินครับ พุ้นล่ะครับ มีแต่เบิ่ง มีแต่ขวยขี้กระเดียนพี่น้อง อันนี้ก็ขวยขี้กระเดียน นี่ก็ขี้กระเดียนนี่ครับ มีแต่ขี้กระเดียนเต็มแล้วครับนี่ ให้ขี้กระเดียนเขาปรุงดินให้มันเกิดความเป็นกรดเป็นด่าง หม่องใดขี้กระเดียนอยู่ได้ ดินหม่องหั้นบ่มีกรดครับพี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่งครับ ตัวอย่างไปเลยครับ ตอนนี้ปลูกได้เดือนกว่าๆ พี่น้อง อันนี้ชะนีครับ ชะนี ชะนีเนี่ย อันถังน้ำนี่มีประโยชน์พี่น้องเนี่ย ยามฝนตกน้ำก็ใส่ถังหน้าฝน ยามบ่มีน้ำก็หด จอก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  เศรษฐกิจพอเพียงภาคอีสานครับ นี่กำลังขึ้นใบครับ ยอดเดินแล้วครับเนี่ย สวย นี่ครับชะนี อันนี้คือกันครับ เปิดออก เบิ่งนะพี่น้อง มันตะกวยขี้กระเดียน อันนี้ขี้กระเดียนนะพี่น้องนี่ เอิ้นปุ๋ยพืชสดครับ เพราะว่าปุ๋ยตัวนี้สิบ่มีพิษภัย มีแต่ความดีครับ คนครับ ขี้กระเดียนครับ เต็มอยู่ เบิ่งครับ อันนี้ก็ขี้กระเดียน ขี้กระเดียน พุ่นน่ะ นี่นะครับ เขาเรียกว่าโรงงานอุตสาหกรรมปุ๋ยธรรมชาติ เป็นตั้งไว้ลานโรงงานครับ มีแต่ปุ๋ยขี้กระเดียนเต็ม ตัวนี้ก็งามพี่น้อง ตัวนี้ก็งามครับ นี่ครับ อันนี้ได้ 2 เดือนกว่า ติ๊กน้ำมีประโยชน์ตัวนี้ครับ แล้วก็หดเสือ ล้างมือก็ได้ ช่วยหน้าก็ได้ครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งต้นได้ 1 ปีครับ มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง พออีสานเฮาดินบ่อุดมสมบูรณ์ เฮาต้องเฮ็ดแบบนี้นะพี่น้อง ให้ขี้เดียนทำงาน เฮาต้องปรุงดินให้ คือก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะ บ่ใส่ผงชูรส บ่ได้ใส่น้ำปงน้ำปลา มันก็บ่แซ่บ ปลูกไม้คือกันครับ ปรุงเลยครับ ป่านี่ได้ 2 เดือนกว่าครับนี่ ปลูกไม้ได้ 30 ต้นครับ นี่ครับ ปลูกไม้ได้ 30 ต้น ครับ ตัวหนึ่ง อันนี้ได้เดือนกว่าครับ พี่น้องมาฝาก ก็จะมาฝากสามต้นกำลังพุ่นนะครับ กำลังแทงยอดสวยอยู่ครับ เฮ็ดนะครับ ปุ๋ยพืชสด มะม่วงพี่น้อง มะม่วงนอกฤดู นี่ครับ มะม่วงก็มี แบบนี้พี่น้อง แบบนี้เกียบครับ บักเขียบก็มีครับ บักเขียบ บักเขียบนอกฤดูพี่น้องนี่ เพลี้ยก็หลายหลาย ยาก็บ่ฉีด บักเขียบก็มีครับ มาเบิ่ง ตัวนี้ก็งามนะครับ นี่ที่ดีครับ วิธีตัดหญ้าแล้วครับนี่ ตัดหญ้า ลกหญ้าออก บ่ได้กวาดของเอาพี่น้อง ครับ กวาดเลย เพราะว่าเพื่อหน้าแล้งมา หญ้าสิช่วยเก็บความชุ่มชื้นครับ นี่ครับ นี่ครับ หญ้านี่มันปุ๋ยอินทรีย์ มีปุ๋ยไนโตรเจนในโต พอเสร็จปั๊บ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว มันได้เก็บความชุ่มชื้นครับ มาเบิ่งต้นปีหนึ่งครับ ต้นนี้ได้ 3 เดือนพี่น้อง กำลังแทงยอดครับ พุ่น มีฮอดแมงสร้างครับ แมงสร้างกินใบ พุ่นแทงงอมๆอยู่พุ่น พุ่นกำลังงามครับ ยอดเดินดีครับ บ่มีปัญหา ถือว่าผ่านครับ ตัวนี้ก็ผ่านครับนี่ ตัวนี้ 3 เดือน สวยครับ ยอดเดินแล้วครับ ยอดเดินดีครับ ยอดแดงครึ่งเลย ก็เบิ่งต้นปีนึงครับ จักหน่อย นี่ครับ อันต้นปีหนึ่งภาคอีสานอยู่แบบพอเพียง ปุ๋ยบ่ค่อยได้ใส่ ยามันตาย ยอดเดินสวยครับคุณ นี่ครับ ยอดสวยครับ พอสังเกตเบิ่งนี่ บักทุเรียนภาคอีสานเฮานี่ มันปลูกได้ปีหนึ่งนี่ งามเร็วพี่น้อง อันช่วง 2-3 เดือนนี่บ่ค่อยงามดอก 4 เดือนก็บ่งาม พอฮอดขวบปีปั๊บนี่ครับ ผมเบิ่งพี่น้องครับ ใส่ปุ๋ยหยังก็ได้ ใส่ขี้ไก่ครับ ผมใส่ขี้ไก่ ขี้ไก่แกลบ ขี้ไก่แกลบ ใส่ห้วยข้างๆ ยอดกำลังเดินดีครับ เพราะเบิ่งต้นนี้ยังเดินดีครับ อันนี้ยอดกำลังขึ้นครับ พูดเลยครับ ใส่ขี้ไก่แกลบพี่น้อง ยอดงาม อันปีหนึ่งผ่านไปนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับ อันแม่นเด็กน้อยก็ย่างได้ หาข้าวกินได้เลย เด็กน้อยเริ่มเก่งนะครับ มาเบิ่งต้นนี้อีก นี่ครับ ต้นของงามครับ ต้นอุดมสมบูรณ์ ยอดผมยอดพี่น้อง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สะออนยอดเพิ่นยัง หัวหลัวอยู่ อีสานตอนกลางสารคามเฮ็ดได้คือกันครับ นี่ครับว่าทุเรียนดินโพนเลยพี่น้อง อันนี้บ่แม่นกล้วยด่างนะ กล้วยลายซื่อพี่น้อง ว่ามันกล้วยด่างสิรวยแล้ว ว่ามันกล้วยด่าง มาเบิ่งต้นนี้ต่อ เบิ่งต้นนี้กันครับพี่น้อง ตอนถ้าได้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยมันสิส้ม บัดนี้พอใส่ถืกปุ๋ยขี้ไก่ครับ เบิ่งครับ ฉีดฮอร์โมนทางใบพร้อมครับ พุ้นน่ะ ยอดแดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง โอ้ย สะออน ของดีเมืองสารคาม ทุเรียนดินโพน มาเบิ่งต้นนี้ต่อครับ ตามมาอีก ต้นนี้สวยครับ ต้นนี้สวยครับ ต้องใส่ปีหน้าจะเป็นหน่วยพี่น้อง พุ้นน่ะ ต้นกำแล้วครับ พุ้นน่ะ ซื้อมา 70 บาทหนึ่ง ซื้อมาต้นส่ำนี้ละ ปีกาย ปลูกมาได้ต้นส่ำนี้ละ พานน่ะ นี่ครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบ ใส่ห่างๆ เอา โคนนี่บ่ต้องใส่เลยพี่น้อง ห้ามใส่เลย คืบหนึ่งบ่ให้ใส่ ใส่ห่างๆ โรยรอบครับ กกกล้วยนี่ เศษหนุ่งเศษหญ้าใส่อย่างเดียว นี่พี่น้อง ต้นนี้ก็สวยกันครับ ยอดซี่ยอดสวยครับ นี่ครับ ยอดงาม มันขึ้นอีกสองเทื่อ สงสัยสิได้เป็นหน่วยเลย ขึ้นรอบนี้สิฮอดพี้ สิเมตรกว่าพอดี ต้นสวยครับ นี่ครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบ ใส่ไว้โลด บ่ตายแล้วครับ แต่ว่าจะใส่เหง้าก็พอ ระบบฮากอย่าไปใกล้ครับ ห่างมาคืบหนึ่งนี่ ห่างคืบหนึ่งจากต้นนี่ใส่เลยครับ กกกล้วยก็มีประโยชน์ด้วยครับนี่ มีแต่ปุ๋ย พูดแล้วครับ เอิ้นทุเรียนดินโพน นี่แหละครับ บ่มีหยังหลาย ขอให้ดูแลสม่ำเสมอ ใส่ปุ๋ยกับฉีดยาพร้อม กบเศษไม้เศษไรก็อย่าไปกินเลยพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะพี่น้องเด้อ อันนี้ทุเรียนดินโพน จังหวัดมหาสารคามเลยพี่น้อง เกษตรหมูพอเพียง สวัสดีครับ